LadyBanna
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LadyBanna ค่ะ วันนี้นะคะพี่แรมพาท่านผู้ชมมาดูนี่ค่ะ ยอดผักหวานค่ะ อันนี้ก็คือผักหวานที่พี่แรมปลูกไว้เองค่ะ วันนี้พี่แรมก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการปลูกผักหวานมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะโอ้ท่านผู้ชมดูสิคะผักหวานของพี่แรมนะคะ ตอนนี้ ทอดยอดเต็มต้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนนะคะ ที่พี่แรมนำภาพมาให้ชมค่ะ ท่านผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการทำให้ ต้นผักหวานนั้นทอดยอดได้เยอะๆแบบนี้นะคะทำให้เราสามารถมีผักหวานไว้กินตลอดเดือนกุมภามีนาเมษานี้ค่ะ จะทำยังไงบ้างมาติดตามชมกันเลยค่ะ เคล็ดลับในการปลูกผักหวานนะคะท่านผู้ชม ผักหวานที่พี่แรมนำมาปลูกนะคะ พี่แรมก็จะปลูกนี่ค่ะ ปลูกใกล้ๆกับต้นขนุนนี้ค่ะ ก็จะมีร่มเงาของต้นขนุนนะคะ แล้วพี่แรมก็จะปลูกไว้กับนี้ค่ะ ก็นี่ก็คือต้นมันเบอรี่ค่ะ ต้นหม่อนค่ะ แล้วข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ก็จะเป็นต้นน้อยหน่าค่ะ ซึ่งผักหวานที่ออกยอดเยอะๆนี้นะคะ ตอนที่พี่แรมนำมาปลูกครั้งแรกนะคะ พี่แรมก็ปลูกใต้ร่มไม้ค่ะ ต้นผักหวานที่พี่แรมปลูกไว้นะคะ พี่แรมก็จะไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ เพราะว่าต้นผักหวานนะคะ จะชอบความเป็นธรรมชาติค่ะ ก็จะมีเพียงเศษใบไม้หรือว่าเศษอะไรที่หล่นๆลงไป พี่แรมก็จะ กวดๆแล้วก็มาทับถมไว้ที่ต้นของผักหวานค่ะ ก็จะทำให้ผักหวานของพี่แรมนะคะ ก็ทอดยอดออกมาแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เคล็ดลับการปลูกผักหวานให้รอดนะคะ เราก็ต้องปลูกผักหวานใต้ร่มไม้ค่ะ หาต้นอะไรก็ได้ค่ะที่มาเป็นร่มไม้ให้เขาค่ะ แล้วต้นผักหวานที่เราปลูกนะคะ ก็จะรอดค่ะ แล้วก็ได้เก็บผลผลิตแบบนี้ค่ะ เช้านี้นะคะท่านผู้ชมก็มาเก็บผักหวานกับพี่แรมค่ะ นี่ค่ะ ผักหวานกำลังออกเยอะเลยค่ะ เช้านี้ก็จะมีเสียงไก่เสียงนกบ้างค่ะ เพราะว่าบ้านพี่แรมก็จะ เป็นบ้านที่อยู่แถวชนบทค่ะ แล้วเคล็ดลับที่ทำให้ผักหวานทอดยอดเยอะๆแบบนี้นะคะ ทอดยอดแบบเต็มต้นเลยค่ะ พี่แรมก็มีเคล็ดลับดังนี้ค่ะท่านผู้ชม เมื่อถึงเดือนกุมภานะคะท่านผู้ชม พี่แรมก็จะมานี่ค่ะ เด็ดใบผักหวานค่ะ ที่เป็นใบแก่ๆแบบนี้ค่ะ ก็คือเด็ดออกแบบเกือบหมดต้นเลยค่ะ ก็จะเหลือไว้ไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนที่พี่แรมเหลือไว้ค่ะ ทำการเด็ดเลยนะคะ ก็เด็ดออกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็เราก็เอาทิ้งๆไปข้างล่างแล้วเราก็ กวดๆแล้วก็ เอาใบนี้ค่ะ ไปสะสมหมักหมมไว้กับต้นผักหวานค่ะ ก็จะทำให้เขาเป็นปุ๋ยเป็นในตัวค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เราก็เด็ดๆออกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เด็ดออกแบบนี้นะคะ แบบว่าให้กิ่งของเขานะคะ ไม่ต้องมีใบเลยนะคะ พอเราเด็ดออกหมดแล้วนะคะ พอถึงเดือนมีนานะคะ นี่ค่ะ ผักหวานก็จะทอดยอดเยอะแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แต่ละกิ่งนะคะ ยอดผักหวานจะเยอะเลยค่ะ ด้านบนก็เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาถ่ายรูปแล้วภาพจะเป็นแบบมืดๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วมาดูฝั่งนี้ค่ะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็นี่ค่ะ พี่แรมก็ได้ทำการเด็ดใบของผักหวานออก เกือบหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เก็บไปกินประมาณ 3-4 ครั้งแล้วค่ะท่านผู้ชม ผักหวานนี่นะคะ ก็จะเป็นยอดให้เรากินในช่วงของเดือน กุมภามีนาเมษาค่ะ อันนี้ก็คือยอดผักหวานที่ทอดยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ก็คือ ผักหวานที่พี่แรมทำการเด็ดใบออกหมดแล้วค่ะ ก็จะทอดยอดออกมาเยอะประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่พี่แรมนำมาฝากกันค่ะสำหรับหลายๆท่านที่ชอบในการเกษตรนะคะ หรือว่าชอบในการปลูกผักหวานค่ะ ก็สามารถนำเคล็ดลับดีๆนี้ไปทำหรือว่าไปใช้ในการปลูกผักหวานของท่านได้ค่ะ ผักหวานนี่ทำอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนึ่งค่ะ แล้วก็แกงค่ะ แกงก็อร่อยค่ะท่านผู้ชม การปลูกผักหวานนะคะ เราไม่จำเป็นต้องนำปุ๋ยหลายๆอย่างมาใส่นะคะ เพียงแค่ว่าเราปลูกไว้ใต้ร่มไม้แล้วก็ให้น้ำเขาเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ ต้นผักหวานของเราก็จะมีกินมีเก็บไปตลอดค่ะท่านผู้ชม ต้นผักหวานที่พี่แรมปลูกไว้นี้นะคะ ก็จะสูงค่ะ อันนี้พี่แรมก็อยู่บนต้นผักหวานค่ะ อันนี้ก็คือด้านล่างของต้นผักหวานค่ะ ก็จะทำ ตีไม้ไว้สำหรับไว้ยืนสำหรับเก็บผักหวานค่ะ อันนี้ก็คือต้นผักหวานค่ะ แล้วนี่ก็คือตะกร้าที่พี่แรมนำมาเก็บผักหวานวันนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่แรมขออนุญาตเก็บผักหวานก่อนนะคะท่านผู้ชม เก็บผักหวานเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้เยอะทีเดียวค่ะ ได้เกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ ก่อนที่พี่แรมไม่มีต้นผักหวานนะคะ พี่แรมก็จะไปซื้อผักหวานที่ตลาดค่ะ ตอนนั้นผักหวานแพงมากเลยค่ะ กิโลหนึ่งประมาณ300กว่าบาทค่ะ พี่แรมก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ เราต้องปลูกผักหวาน เราต้องหาผักหวานมาปลูกไว้สำหรับกินเองค่ะ พี่แรมก็เลยไปซื้อนะคะ ไปซื้อที่เขาแบบเป็นเมล็ดนะคะ มาเพาะเอาค่ะ เราก็มาเพาะใส่ถุง พอเพาะใส่ถุงได้แล้วนะคะ พี่แรมก็นำต้นผักหวานเล็กๆนะคะ ประมาณต้นแค่นี้ค่ะ ก็มาปลูกไว้ที่หลังบ้านค่ะ และนี่ก็เป็นผลผลิตของพี่แรมที่พี่แรมปลูกผักไว้กินเองค่ะ นี่ก็คือผักหวานที่ปลูกกินเองค่ะท่านผู้ชม ปลอดสารค่ะ ปลอดภัยจากสารเคมีด้วยค่ะ เพราะว่าพี่แรมนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ ที่ต้นผักหวานนี้ค่ะ เพียงแค่เราแค่รดน้ำค่ะ แล้วก็ปลูกผักหวานนั้นไว้ที่กับใต้ต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็ไปกินแกงผักหวานกับพี่แรมนะคะ เก็บผักหวานเสร็จแล้วนะคะ พี่แรมก็จะมาเก็บ นี่ค่ะ ผักชะอมค่ะ ไปแกงใส่ผักหวานค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือผักชะอมที่อยู่หลังบ้านค่ะ ยอดกำลังยาวเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ เราก็มีอาหารพื้นบ้านไว้สำหรับกินเองก็ประหยัดดีค่ะท่านผู้ชม แบบว่าเราไม่ต้องไปหาซื้ออาหารที่ไหนนะคะ ก็ เราก็ปลูกผักกินเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผักของเราก็จะปลอดภัยจากสารเคมีด้วยค่ะท่านผู้ชม ผักชะอมนี้ถ้าอยากให้เขามียอดเยอะๆนะคะ เราก็ต้องมาตัดกิ่งตอนมาตัดกิ่งข้างบนเนี่ยค่ะ ตัดออกนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราตัดกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ผักชะอมก็จะทอดยอดขึ้นเยอะเลยค่ะ ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม ได้ผักชะอมแล้วค่ะ แล้วพี่แรมก็จะไปแกงใส่ผักหวานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่แรมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ